คนไม่ดี ผิดที่ใจไม่จำว่ามันไม่ควรรักใคร เจ็บที่ใครใครเขาก็มองว่าเราหลายใจ เกลียดตัวเองจริงๆที่ฝืนหัวใจไม่ได้ ฉันยอมสองใจเพราะรักเธอ แม้ว่าฉันจะต้องเลือกใคร มีแต่ทางที่ต้องเสียใจ ไม่เป็นไรหากตอนสุดท้ายเหลือเพียงฉัน และที่คนหนึ่งคนรักฉันจนหมดใจ แต่ใจฉันไม่เคยมีเขา คนมีคนที่เอาแต่ทำให้ปวดร้าว แต่ใจเจ้ากรรมไม่เคย ใครที่อยากเป็นคนไม่ดี
คันนี้เป็น ดี แม็กซ์ สี่ประตูนะครับ ติดตั้งเป็นชุดเครื่องเสียงเนี่ยนะครับ ถือว่าเป็นชุดที่ค่อนข้างใหญ่เลย นะครับ โปรโมชั่นโปรนี้เลยนะครับ หกหมื่นห้าพันเก้าร้อย บาทนะครับ เสียงกลางเป็น สิบ นิ้วนะครับของ จี ที เอ็กซ์ นะครับ Tweeter ห้า นิ้วนะครับ ปรับจูนในระบบของ ดี เอส พี โดยทั้งหมดนะครับ ปรับจูนในคอมพิวเตอร์นะครับ ไม่มี pre นะครับ ทุกอย่างปรับเล่นผ่านปุ่มปุ่มเดียว เขาว่าเสียงที่เพราะไม่จำเป็นจะต้องปรับ แต่เสียงที่ไม่เพราะ ปรับยังไงก็ไม่เพราะนะครับ ครับสำหรับ Ks Sound นะครับ สนใจงานติดตั้งคุณภาพสูง นะครับ คุณภาพเสียง นะครับ ความเป็นที่สุดนะครับ ของความไพเราะนะครับ ติดต่อ Ks Sound ได้เลยนะครับ มีชลบุรี กาญจนบุรี กรุงเทพมหานครนะครับ